สวัสดีครับ นี่คือรายการต้องซ่ารีวิวครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว บรรลุ Session Goal แล้วนะครับ ทำติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ พัสดุครับ เพิ่งมาถึง วันนี้มี สอง ชิ้น แกะกล่องก่อนนะครับ แล้วค่อยไปรีวิววันหลัง อันนี้เป็นพัสดุที่กดได้จาก Flash Sale นะครับ ของ Shopee มากล่องใหญ่เลยทีเดียวนะครับ กดตั้งแต่วันเสาร์ครับ เสาร์อาทิตย์ก็ยังไม่ได้ส่งนะครับ แล้วก็มันเป็นของเซลล์มันก็เลยต้องรอนานนิดนึง รอคนขายเขาส่งนานนะครับ ก็แพ็คมาดีเหมือนกันนะครับ กล่องใหญ่ห่อ bubble มาดีครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์และเกมนะครับ ที่ชื่อว่า Ring Fit ใครไม่ฟิต Ring Fit นะครับ ฟิตปังเลยครับ ฟิตเปรี้ยสิ คือปกติแล้วเนี่ยราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองสามพัน นะครับ แล้วแต่ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สามพัน แล้วแต่ร้าน แล้วแต่เวอร์ชั่น จะมีเวอร์ชั่นอเมริกา เวอร์ชั่นเอเชีย เวอร์ชั่นฮ่องกง ผมกดเป็นเวอร์ชั่นฮ่องกงมา เพราะว่าเขามี flash sale ลดราคาเหลือ สองพันหกร้อย กว่าๆ แล้วใช้โค้ดใช้อะไรได้อีกนะครับ ก็เหลือไม่ถึง สองพันห้าร้อย รวมค่าส่งด้วยก็กลายเป็นประมาณเนี่ย สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสี่ บาท ร้านคลาสสิกเกม อันนี้เป็น Ring Fit Adventure นะครับ เป็นเวอร์ชั่นฮ่องกง ก็จะเป็นภาษาจีนๆมาเลย แต่ตัวเกมเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษครับ อันนี้เป็น เป็นเกมที่ใช้ไว้เล่นกับเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ปีนี้วันเกิดเพื่อนๆเขาหุ้นต่างซื้อ Nintendo Switch ให้ครับ มีแผ่นเกม หน้าปกเนี่ยเป็นภาษาจีนนะครับ มีภาษาจีนเพราะเป็นฮ่องกง แต่ก็อย่างที่บอกว่าเกมเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเลือกได้ แล้วก็ตัวที่เป็น Ring Fit อันนี้เป็นการแกะกล่องเป็น first impression เป็นการแกะเช็คของด้วยนะครับ เคยบอกแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเวลาเขียนทำรีวิวเนี่ยอย่างหนึ่งเวลาเราสั่งของมาจาก Shopee Lazada หรืออะไรออนไลน์ก็แล้วแต่เนี่ย ส่งเป็นไปรษณีย์มาเนี่ยเราอาจบันทึกไว้ตอนเราแกะ เผื่อว่าถ้ามันมีปัญหาจะได้เป็นหลักฐานในการส่งเคลมนะครับ หลักการเล่นเนี่ยมันคงมันเหมือนต้องใช้การเขย่าการอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใช้จอยจอยของเขาเนี่ยติดตรงนี้ อีกจอยหนึ่งก็เอามารัดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอผมลองแล้วเนี่ยก็จะค่อยมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งกิตติศัพท์ของเกมนี้คือค่อนข้างโหดหลายๆคนเล่นแล้วบอกว่าเหนื่อยแบบเหนื่อยเหนื่อยโคตรอ่ะ เหนื่อยแล้วก็แบบบางคนนี่บอกว่าแบบโอ้กล้ามขึ้นเพราะว่าเกมนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะลองดูอาจจะเป็น challenge ต่อไปครับ อาจจะเป็น the next twenty-one challenge นะครับ อันที่สองเนี่ยผมแกะมาจากกล่องพัสดุและเว็บแคมที่ข้าพเจ้าเลือกเป็นยี่ห้อผมมาอ่านว่าราปูนะครับ แต่ว่าคนที่เขาเขียนคนขายเนี่ยเขาเขียนว่าราโป้คือตอนนี้ ใช้ Zoom บ่อยมากครับ เพราะว่าต้องมีการโค้ชออนไลน์ มีการเรียนออนไลน์ ตอนนี้ต้องสร้างเป็นโค้ชนะครับ นอกจากที่บอกว่าเป็นอาชีพที่ทำมาหากินแล้วเนี่ย อีกอาชีพหนึ่งที่ผมทำอยู่ก็คือเรื่องการโค้ช ท่านใดสนใจยังไงก็หลังไมค์มาคุยกันได้นะครับ แต่ตอนนี้คือเราต้องทำผ่านออนไลน์ มันก็จะมีโปรแกรมที่เป็นพวก Zoom พวกออนไลน์ทั้งหลาย แล้วทีนี้ผมใช้คอม ที่เป็น Mac mini เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีกล้อง วิธีการที่ผมใช้ตอนนี้คือผมก็ใช้กล้องตัวนี้แหละ Sony ซี วี วัน เนี่ย คืออรรถประโยชน์มากนะครับ ก็ต่อ ยู เอส บี เป็นเว็บแคม แล้วต่อผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า โอ บี เอส นะครับ เพื่อที่จะเอาเข้าไปที่ Zoom คือภาพมันก็จะดี เพราะว่ากล้องอันนี้มันเป็นกล้องที่ดีถูกไหม แต่ข้อเสียคือมันจะเปลืองกล้อง เพราะว่ากล้องตัวนี้ก็ สองหมื่น กว่าบาท แล้วเรามาใช้เนี่ย อย่างเมื่อคืน session เมื่อคืนเนี้ย โค้ชแบบกลุ่มไปเนี่ย ประมาณ สาม ชั่วโมง ปัญหาคือมันร้อนครับ กล้องมันร้อน แล้วมันก็ดับตัวเอง มันก็จะมีการติดขัดนิดนึง แล้วก็เลยสั่ง เว็บแคม ซึ่งเลือกยากมาก คือเว็บแคมมันมีเยอะ หลักๆเนี่ยมันก็จะมี Logitech ใช่ไหม แต่ว่าผมก็ดูแล้ว Logitech ก็มีหลายรหัส แล้วส่วนใหญ่จะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็ราคาจะอยู่แถวๆ หนึ่งพัน บาทขึ้น แบบดีๆเลยที่แบบสตรีมเมอร์เขาใช้กันที่มีรีวิวเยอะๆ ก็จะ สามสี่ พัน เราก็รู้สึกว่าค่อนข้างแพงเกินไปไหม อยากมีทางเลือกอันอื่น ไปดูของจีนก็ไม่ค่อยถูกใจหน้าตา สี่ห้าร้อย แล้วเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ด้วย ก่อนหน้านี้มีกดของเสี่ยวหมีไปร้านหนึ่ง แต่ปรากฏว่าก็โดน cancel เขาบอกว่าของมัน defect เขาก็เลยขออนุญาตคืนเงิน ก็เหมือนวิบากกรรมยังไงก็ไม่รู้ครับ วันนั้นก็เลยเลือกตัวนี้ ที่เลือกตัวนี้คือยี่ห้อนี้ผมเคยเห็นอยู่ Rapoo เนี่ย Rapoo Rapoo เนี่ย แล้วมันเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วมันมีโลโก้ของ Synnex ก็คือมีประกัน แล้วมันก็เป็นของแบบมีมาตรฐาน มีดูดี หน้าตาของตัวกล้องก็ดูดี พอใช้ได้ ตัวนี้ราคา แปดร้อยเก้าสิบ หลักรวมส่งไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลอง inbox inbox unbox ดู วันนี้ให้สองอันเลยนะครับ เป็นการ unbox ตกใจครับ มี paper คู่มือ เล็กๆ แล้วก็เป็นตัวกล้องเลยครับ ไม่มีอะไรเลย มีเท่านี้ เพราะว่าเราซื้อกล้องเว็บแคมมันก็ต้องมีแค่เท่านี้แหละเนาะ ถุงพลาสติกเนื้อเนื้อดีครับ เนื้อแบบใช้ได้ทีเดียว First impression นะครับ พลาสติกเนื้อดี ดูดีนะครับ กล้องเว็บแคม มีสัญลักษณ์ เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี เดี๋ยวไว้ใช้จริงเสร็จแล้วก็จะเช่นเดิมครับ ทำรีวิว มาให้ดู ตรงนี้เป็น เป็นเอาไว้วางกับ เหนือจอแบบนี้ มันก็จะจริงๆมันก็จะแค่ล็อกแค่นี้ วางไว้แค่นี้เลย แล้วก็ปรับเอา หรือ ตัวนี้นะครับ ใส่กับขาตั้งกล้องได้ แล้วก็มีไมค์นะ มีไมค์ แต่ธรรมดาผมจะใช้หูฟัง AirPods นั่นแหละ ที่ทำรีวิวไปแล้ว สาย ยู เอส บี ก็ ดูท่าทางยาวดีนะครับ แล้วก็มี ตัวกันสัญญาณด้วย ดูดีคุ้มค่า First Impression โอเคครับ ได้ตามตรงปกตามที่อยากได้ สายก็ยาวอยู่ครับ ถือว่ายาวนี่น่าจะเมตรครึ่ง คิดว่าน่าจะเมตรครึ่ง กล้องเว็บแคมตัวนี้นี่ผมเจอชื่อแล้วครับ เขาคือราพู ราพู กาลันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับสำหรับภาษาไทย ช่วงนี้ถ้าใครสั่งของเนี่ยก็อดทนรอนิดนึง เขามีปัญหากันเรื่องโควิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ เยอะอยู่ก็อาจจะดีเลย์ล่าช้าหน่อย ช่วงนี้อยู่บ้านก็เพิ่มพูนความรู้ครับ แล้วก็พยายามหาอาชีพใหม่ๆ ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ผ่อนคลายพยายามไม่ ซีเรียสจริงจัง กับความคิดบางอันมากเกินไปนัก ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ